Then we're cutting the lawn next.
ค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
If you guys want to watch our other video we made
อ่าฮะ
Josie made a video about we that lawn.
ค่ะ นี่ค่ะ
You can go check it out.
อ่าฮะ พูใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่จ้า 1,500 1,500 <laughs> ออกแล้ว เหลือแต่เปลือก ทุเรียนทุเรียน
Excuse me,
ไปอยู่กับพ่อไป สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะมาหาทุเรียนนะคะ ทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียน frozen ค่ะพี่น้องบ่เอาค่ะ เจสซี่อยากกินทุเรียนสดค่ะ เรามาหาทุเรียนสดกันนะคะ ร้านทุเรียนสด ทุเรียนสดอยู่ไหน เหลือลูกนึงค่ะพี่น้อง เหลืออยู่ลูกนึงค่ะ ขอรอถ้าเอาเบอร์ละสองลัง สองลังเหลืออันเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ เหลืออันเดียว เหลือเลือกเขาค่ะพี่น้อง เหลือเลือกเขา พี่น้องเรามาจ่ายตังค์กันนะคะ ดูว่าราคาเท่าไหร่ เอา จ่ายตังค์กันนะจ๊ะว่า เบิ่งเด้อพี่น้องมันสิลูกเนี่ยราคาเท่าไหร่ 49ค่ะ 49 เหรียญใหญ่ๆ <laughs> อ่ะฮะ เดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ สรุปทุเรียนลูกเดียวนี่ ราคานี่เลยนะคะ total มี 49 64 เซน ทุเรียนลูกนี้ค่ะพี่น้อง 49 ดอล 64 เซน ลูกละ 1,500 นะคะ ลูกแค่นี้ เดี๋ยวถึงบ้านจะเข้าไปปอกกินกันเนาะพี่น้อง ไปปอกทุเรียนกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Josie อีสานจ้า Channel ค่ะพี่น้อง นี่วันนี้เขาก็ไปซื้อทุเรียนมาแล้วนะคะ พี่น้อง ไปซื้อทุเรียนมาแล้ว มาถึงบ้าน <laughs> ตอนอยู่ร้านนะมันยังดีๆอยู่เลยพี่น้อง มาถึงบ้าน ทุเรียนลูกละ 1,500 บาทนะคะ ลูกนี้ 1,500 บาท <laughs> หาย แม่อัดคลิปอยู่ลูกแป๊บหนึ่งอ่ะฮะแบรนดอนเขาช่วยพ่อทำ greenhouse ให้แม่อยู่ค่ะ เนี่ยมันก็แตกๆแล้วนะคะพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนสด เดี๋ยวแม่อัดคลิปแป๊บหนึ่งค่ะ
But then yet,
อ่าฮะนั่งตรงนู้น
what is it called?
Durian durian
Okay.
เนี่ยค่ะ
And also,
แกะได้เลย ไม่ต้องผ่านะคะ
where's the table? Where's the table?
แกะได้เลย มาดูกันค่ะ
Baby
มาดูกัน มันจะเป็นยังไง
Baby stool. Careful. You're shaking. Whoa!
โอ้พี่น้อง เหมือนจะเน่าอ่ะ
Make up, make up, awkward, awkward.
จ้ะอันนี้พูแรกนะคะ
That's what you eat?
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพูแรก
Out
จ้ะเดี๋ยวแม่จะกินค่ะลูก
the everyone, alright? We're finished, then we're cutting the lawn next.
ค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
If you guys want to watch our other video we made
อ่าฮะ
Josie made a video about we that lawn.
ค่ะ นี่ค่ะ
You can go check it out.
อ่าฮะพูใหญ่ๆเลยจ้ะนี่จ้า 1,500 1,500 <laughs> ออกแล้ว เหลือแต่เปลือก ทุเรียนทุเรียน ไปอยู่กับพ่อไป นี่ค่ะ
Okay.
เป็นไง
Bye bye, love you.
โอเค จ้า love you ค่ะ แบรนดอนค่ะ แบรนดอนอยากออก แบรนดอนจะช่วยพ่อทำงานค่ะ
Let me ring. Let me ring.
ไม่ต้องแกะอะไรเลยค่ะพี่น้อง ไม่ต้องแกะอะไรเลย
It's Josie.
อันนี้มันหลุดออกมา หลุดมา อร่อยค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร อร่อยดีค่ะพี่น้อง อร่อยดี เนี่ยค่ะ ลูกหนึ่ง1,500 บาท 1,500 บาทได้แค่นี้ ได้เยอะอยู่เนาะ คิดว่าอิ่มนะคะ ทุเรียนสด มันเหลือ ลูกสุดท้ายเลยค่ะพี่น้อง พอซื้อก็บ่ได้กินค่ะ เดี๋ยวกินอันเล็กกันเนาะ
Can you put this on your ear? In your ear, then you look more beautiful.
ไม่ค่ะ มือเปื้อน ขอบคุณค่ะ I do later thank you ลูกค่ะ ลูกชาย
Welcome.
ถอดก่อนข้างนี้ จะใช้มือข้างนี้จับเอา อร่อยอยู่นะคะพี่น้อง
I'll give you one more. One more.
ผมเอาดอกไม้มาให้เหรอ อร่อย แซ่บดีจ้ะพี่น้อง อร่อยดี มันแดดค่ะก็เลยนั่งกลุ่มมันแดด มันแดด มันมีนกกินไหมเหรอ เดี๋ยวลองกินพูใหญ่ๆดู กินตัวใหญ่ๆดูเนาะ มันกรอบนอกนุ่มใน มันไม่หวานมากค่ะ แต่มันก็หวานอร่อยอยู่ อร่อยค่ะอร่อย ได้อยู่ค่ะ ไม่อยากใช้มือนี้จับ อุตส่าห์ว่าจะลดหุ่นแข่งอ้อยเนี่ย ท้าน้องไว้ ท้าน้องหรือเราท้าก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่เรา ว่าจะแข่งกัน เราว่าจะแข่งกันซะหน่อย หามา2 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องมันเพิ่งมา หาทุเรียนมา2 อาทิตย์แล้ว ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเนี่ยมากินทุเรียนก่อนเลย แซ่บค่ะแซ่บ มาเด้อจ้า หนาวค่ะมื้อนี้กลับมาหนาวแต่ว่าแดดนะ โอ้ย สามีโจซีไม่กินทุเรียนนะคะ นานๆก็ถึงจะกินด้วย แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ ส่วนใหญ่แกไม่ค่อยกินค่ะ แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้เรียกนางนะ <laughs> ยังไม่ได้เอิญแกกินน้ำมือนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาอิ่มไหม โอ้กองเขาหน่อยค่ะแม่ค่ะพี่น้อง อิ่มอยู่เด้ อิ่มอ่ะ อร่อยอยู่นะ มาจากไหนไม่แน่ใจนะคะ เมืองไทยบอหรือจังไหน แต่ว่าไปมา 4-5 ร้าน ได้ร้านเดียวค่ะ ลูกสุดท้ายนำ ร้านอื่นบ่มีค่ะ โอ้ยหนาว เริ่มหนาวแล้ว ให้พร้อมกัน เหลือนะคะ สรุปแล้วเหลือ งงเขาหน่อยพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ สรุปว่าเหลือนะ อ่ะใครจะเอา อ้อยอ้อย น้องมีน เอาเปล่า <laughs> เขายังอยู่หมองมันพี่น้อง เขายังอยู่แรงมันแหม อ่ะ ฝ้ายกินไหมฝ้าย กินไหมกินไหมเนี่ย <laughs> พี่โรส โอ้ ขอบคุณมากๆครับพี่น้อง Thank you for watching. <laughs> See you next video. ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับการติดตาม เจอกันคลิปหน้าเวอร์ชันไหน ติดตามกันอีกทีจ้ะ ขอบคุณค่ะ พูดอะไรนะ <laughs> ลืมบ่ได้อัดคลิปลายมือลืม